หนึ่งกุนซือครับรอยฮอดจ์สันก็ตอนนี้เป็นเต็งหนึ่งครับที่จะถูกปลดออกจากตำแหน่งกุนซือลิเวอร์พูลซึ่งฮอดจ์สันก็ไม่ได้มาปรากฏตัวครับในการแถลงข่าวเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาแต่ก็เปิดเผยความรู้สึกกับช่องลิเวอร์พูลทีวีครับ รอยฮอดจ์สันกุนซือลิเวอร์พูลครับก็กลายเป็นเต็งหนึ่งกุนซือในพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่จะถูกปลดออกจากตำแหน่งครับหลังจากที่พาทีมลิเวอร์พูลบุกไปแพ้แบล็กเบิร์นโรเวอร์ 1-3 ทำให้ทีมหงแดงนั้นตกไปอยู่ที่ 12 ของตารางพรีเมียร์ลีกและก็มีคะแนนนำทีมในโซนตกชั้นเพียงแค่ 4 แต้มเท่านั้นครับฮอดจ์สันนั้นไม่ได้ปรากฏตัวในงานแถลงข่าวเมื่อวัน
I mean,
ศุกร์ที่ผ่านมาครับแต่ไปให้สัมภาษณ์กับช่องลิเวอร์พูลทีวีโดยฮอดจ์สันยอมรับ
I think it's very important that the fans realise that, we understand that
ว่าทุกคนใน ทีมตอนนี้ล้วนแล้วแต่
they have high
เจ็บปวดทั้งสิ้นครับหลัง
hopes and
จากผลงานของลิเวอร์พูลนั้นตกต่ำลง
ambitions and expectations for the club and for the team, and
อย่างน่าใจหาย ซึ่งตัวเขาเองนั้นก็
we have high hopes and ambitions and expectations as well.
ยอมรับว่าแฟนๆเดอะค็อปนั้น
And
ออกมาต่อต้านตัวเขารุนแรงขึ้นครับแต่
every time we go on the field, we
เขาก็ยังมั่นใจว่านักเตะลิเวอร์พูลจะรู้ดีว่าควรจะทำอย่างไรครับนับจากนี้
desperately want to see those dreams materialise and produce the performances we give the results.
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกม FA คัพศึกแดงเดือดซึ่ง
But
ลิเวอร์พูลจะบุกไปเยือนแมน
it's very, very painful when that's not happening, when the fans are
เชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันอาทิตย์นี้ครับโดยฮอดจ์สันก็บอกว่าตอนนี้นักเตะ
clearly making
ลิเวอร์พูลนั้นอยู่ในช่วงขาลง
their view felt. We're all hurting.
ทุกคนล้วนเจ็บปวดแต่ก็ยังมั่นใจครับว่าทีมจะกลับมาได้และก็การพบกับแมนยูนั้นถือว่าเป็นเกมสำคัญและถ้าหากทีมเอาชนะปีศาจแดงได้ความมั่นใจก็จะกลับมามากโขเลยทีเดียวครับ
Yes, I mean, of course, I've been telling them that, although
สำหรับ FA ครับในวันอาทิตย์นี้ครับมีศึกแดง
preaching to the converted, they don't need to be told that.
เดือดลิเวอร์พูล นั้น จะบุกไปเยือน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
You know, we've got quite an experienced bunch of players here, and
ครับ สำหรับเก้าอี้กุนซือของ ฮอดจ์สันนั้นก็เริ่มสั่นคลอนครับโดย
they know as well as I do how important this game is, in particular
ล่าสุดนั้น ทางด้านของแฟรงค์ไลพาร์ด
the fans and the crowd and the support for the
และก็ขออภัยครับแฟรงค์ไรการ์ดอดีตกุนซือ ของสโมสรบาร์เซโลนาและก็ดิดิเยร์เดชองครับโค้ชผู้นำโอลิมปิกมาร์เซยเป็นแชมป์ฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาก็ปฏิเสธรับงานคุมทีมในถิ่นแอนฟิลด์ครับทำให้โอเว่นคอยกุนซือของโบตันกลายเป็นเต็งหนึ่งที่จะรับหน้าที่ต่อจากฮอดจ์สันในช่วงเวลานี้ครับ
will take enormous.
ไปดูกันที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคู่แข่งของลิเวอร์พูลกันบ้างครับแมนยูจะเป็นเจ้าบ้านเจอกับลิเวอร์พูลในวันอาทิตย์นี้ก่อนเกมสำคัญครับเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันซึ่งพาแมนยูรั้งจ่าฝูงฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในตอนนี้มีแต้มนำแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่ 2 คะแนนและก็แข่งน้อยกว่า ถึง 2 นัด
The FA Cup's FA Cup, it's
ก็ไม่ได้พูดถึง
a tournament
การที่ลิเวอร์ พูลนั้นมี
you can never be sure about.
ข่าวว่าจะปลดฮอดจ์สัน
We made a mistake last year.
มากนะครับ โดยเซอร์อเล็กซ์นั้นก็
First time which we thought we good enough to beat Leeds,
คงความมี มารยาทครับโดยบอกว่าช่วงเวลานี้ไม่ ควรที่จะพูดถึงอนาคตของกุนซือ
and we thought
คู่แข่งครับซึ่งเขาก็ยอมรับ
we had a reminder that the FA Cup is
ว่าฮอดจ์สันนั้นเป็นกุนซือที่มี ฝีมือ
a cup which is shocks, and
และก็มีประสบการณ์มากที่สุดคนหนึ่งและ น่าจะนำทีมหงแดงลิเวอร์พูล
we got a shock last year, and hopefully we don't get one this year.
กลับมาอยู่เส้นทางที่ควรจะเป็นได้ครับสำหรับเกมที่จะพบกับลิเวอร์พูล
I think I picked the wrong team last year.
ในวันอาทิตย์นี้ครับเซอร์อ เล็กซ์ก็บอกว่า
Hopefully we don't do that again this time.
เขาจะไม่ทำผิดพลาดในการจับตัวผู้เล่นเหมือนกับฤดูกาลที่แล้วครับซึ่งเซอร์อเล็กซ์ยอมรับว่าแมนยูนั้นผิดพลาดทำให้พบกับความพ่ายแพ้ต่อลีดส์ยูไนเต็ดตกรอบ FA ครับก่อนเวลาอันควรเมื่อฤดูกาลที่แล้วครับแต่ปีนี้จะไม่จัดทีมผิดพลาดแบบปีที่แล้วเป็น
Well,
อันขาดครับ
I don't. I think the difference tomorrow will be that
สำหรับแมนยูนั้นก็จะลงเตะกับลิเวอร์พูลในศึก FA ครับรอบ
at Sunday rather, will be a room of 9,000 fans.
3 ในวันอาทิตย์นี้ครับ
That's the main difference. Normally.
จาก